คือโบสถ์เซนต์ปอลนะคะ นี่ เต็มๆคือแบบนี้ ไปละ กลับละ กลับไป พระไทย ขากลับคนเยอะมาก แตรที่เมืองจีนดังมาก เสียงดังมาก ด้านหลัง เขาบอกว่าเขาเก็บเถ้ากระดูก ขากลับก็ถ่าย จะถ่ายทำไมเนี่ย ป้าเดี๋ยว ชูชูชู อะไรติดมือ เลขก็เปล่า เลขออก เลขออก <laughs> ทำไมมีหมึกแดงๆที่มือ
มาเก๊าก็มีแค่นี้นะ เมือง
<laughs> โบสถ์เซนต์ปอล กลับไม่ต้องถ่ายแล้วมั้งแค่นี้
อืม